สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งกับคุณครู Jidapa Khanked หรือครูหมิว ในรายวิชาการป้องกันการทุจริตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริตนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียน เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ ว่ามีจุดประสงค์การเรียนรู้อะไรบ้าง สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความหมายของจริยธรรมได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถบอกความหมายของการทุจริตได้ และข้อที่สาม ข้อสุดท้าย นักเรียนสามารถบอกความแตกต่างของจริยธรรมและการทุจริตได้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะเรียนในเนื้อหาในวันนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนกันเลย ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะได้ศึกษาเรียนรู้ก็คือ เรื่องของจริยธรรมนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับจริยธรรมว่าจริยธรรมคืออะไร พร้อมที่จะไปศึกษาวิดีโอกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
คุณธรรมและจริยธรรม รู้หรือไม่ว่าปัจจุบันสังคมไทยกำลังประสบปัญหาทางด้านคุณธรรมและจริยธรรม คนในสังคมมีค่านิยมที่เปลี่ยนไป จากเดิมที่เคยยกย่องคนดีมีศีลธรรม แต่ปัจจุบันกลับยกย่องคนที่มีเงิน มีตำแหน่งสูง มีอำนาจ และมีชื่อเสียง แม้ว่าคนคนนั้นจะประพฤติผิดศีลธรรม ได้เงินมาโดยการทุจริตก็ตาม นอกจากนี้ยังขาดจิตสำนึกและความยับยั้งชั่งใจ เมื่อมีสิ่งเร้าเข้ามาจึงไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นำไปสู่ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วเราเข้าใจคำว่าคุณธรรมและจริยธรรมกันมากน้อยเพียงใด คุณธรรมคือคุณลักษณะของความรู้สึกนึกคิดหรือสภาวะจิตใจที่เป็นไปในแนวทางที่ถูกต้องและดีงาม ที่สั่งสมอยู่ในจิตใจของมนุษย์ เป็นตัวกระตุ้นให้มีการประพฤติปฏิบัติที่อยู่ในกรอบที่ดีงาม และเป็นบ่อกเกิดของจริยธรรม จริยธรรม คือสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติที่แสดงออกถึงความถูกต้อง ดีงาม เหมาะสม และเป็นที่ยอมรับของสังคม มาดูกันต่อว่าผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรมต้องมีคุณลักษณะอย่างไรบ้าง เก้า คุณลักษณะของผู้มีคุณธรรมและจริยธรรม หนึ่ง เป็นผู้ที่เสียสละเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม สอง เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต สาม เป็นผู้ที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สี่ เป็นผู้ที่มีความละอายและเกรงกลัวในการกระทำชั่ว ห้า เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม หก เป็นผู้ที่มีความเพียรพยายามประกอบความดี เจ็ด เป็นผู้ที่มีความยุติธรรมและมีเมตตากรุณา แปด เป็นผู้ที่มีสติปัญญา รอบคอบ ไม่ประมาท เก้า เป็นผู้ใฝ่หาความรู้ พัฒนาความสามารถในการประกอบอาชีพเพื่อความมั่นคงในการดำเนินชีวิต ดังนั้นคุณธรรมและจริยธรรมก็คือการทำความดีนั่นเอง เราทุกคนทำความดีได้ง่ายๆ ด้วยหลักสามประการ หนึ่ง ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน สอง ทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น และ สาม พิจารณาผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อส่วนรวม หากเราประพฤติปฏิบัติตามหลักคุณธรรมและจริยธรรม ย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ คุณธรรมคือสิ่งที่ควรมี จริยธรรมคือสิ่งที่ควรปฏิบัตินั่นเอง
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้เกี่ยวกับจริยธรรม หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาคลิปวิดีโอเรื่องจริยธรรมกันไปแล้ว สามารถสรุปได้ไหมคะว่าจริยธรรมคืออะไร เดี๋ยวเรามาสรุปไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จริยธรรมคือแนวทางในการประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และเป็นลักษณะที่สังคมต้องการ เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมส่วนรวมบุคคลที่มีจริยธรรมในตนเอง ย่อมเป็นที่ยอมรับนับถือของคนในสังคม และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข เป็นคนที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับของสังคมส่วนรวมค่ะ หรือเราจะสรุปง่ายๆเลยว่า จริยธรรมเป็นสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติ แสดงออกถึงความถูกต้องดีงาม และเป็นที่ยอมรับของสังคมนั่นเองค่ะ การกระทำหรือพฤติกรรมใดที่แสดงออกถึงความถูกต้องดีงาม และเป็นที่ยอมรับของสังคม แสดงว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่แสดงออกถึงจริยธรรมนั่นเองค่ะ เรามาดูคุณลักษณะของผู้มีจริยธรรมกันบ้าง คุณลักษณะของผู้มีจริยธรรมมีทั้งหมด เก้า ข้อดังนี้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เป็นผู้ที่เสียสละเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม สอง เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต สาม เป็นผู้ที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สี่ เป็นผู้ที่มีความละอายและเกรงกลัวต่อการกระทำชั่ว ห้า เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม หก เป็นผู้ที่มีความเพียรพยายามประกอบความดี เจ็ด เป็นผู้ที่มีความยุติธรรมและมีเมตตากรุณา แปด เป็นผู้ที่มีสติปัญญา รอบคอบ ไม่ประมาท และ เก้า เป็นผู้ที่ใฝ่หาความรู้พัฒนาความสามารถในการประกอบอาชีพ นี่ก็คือคุณลักษณะของผู้ที่มีจริยธรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการกระทำของคนที่มีจริยธรรมกันบ้างว่าการกระทำใดบ้างที่แสดงถึงการมีจริยธรรมนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง ในรูปจะเป็นการช่วยคุณยายข้ามถนน การช่วยเหลือผู้อื่นถือเป็นจริยธรรมอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าการช่วยเหลือแสดงออกถึงสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นที่ยอมรับของสังคมนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันบ้าง ตัวอย่างที่สอง ช่วยกันเก็บขยะ ช่วยกันเก็บขยะถือเป็นการแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องดีงามนะคะ ช่วยเก็บขยะจะทำให้สังคมน่าอยู่บ้านเมืองเราน่าอยู่ขึ้น ถือเป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวม แสดงว่าเป็นการกระทำที่แสดงออกถึงจริยธรรมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดมากันเลย ตัวอย่างถัดมานะคะ เก็บกระเป๋าเงินคืนเจ้าของถือเป็นจริยธรรมอย่างหนึ่ง เพราะอยู่ในคุณลักษณะของผู้มีจริยธรรมในข้อที่บอกว่ามีความซื่อสัตย์สุจริต เก็บของคนอื่นได้ไม่นำมาเป็นของตนเอง นำสิ่งที่ตนเองเก็บได้ไปคืนเจ้าของถือเป็นจริยธรรมนะคะ ตัวอย่างถัดมาเลย ช่วยกันปลูกต้นไม้ การช่วยกันปลูกต้นไม้จะทำให้สังคมน่าอยู่ร่มรื่นนะคะ ถือเป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวม แสดงว่าการช่วยกันปลูกต้นไม้เป็นจริยธรรมอย่างหนึ่งอยู่ในคุณลักษณะของ อ่า การเสียสละ อันนี้ก็ถือเป็นการเสียสละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทุจริตกันบ้างว่าการทุจริตคืออะไร เดี๋ยวคุณครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนได้รับชมเกี่ยวกับการทุจริต เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
รู้ทันการโกงขอเสนอเรื่อง หยุดทุจริตหยุดทำลายชาติ ตอนทุจริตทำลายชาติ คุณเคยทุจริตหรือไม่ ถามแบบนี้หลายคนคงคิดกำลังจะตอบว่าไม่นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนลองมาดูกันก่อนว่า คุณเคยทำสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ลอกข้อสอบ เอาของส่วนรวมเป็นของตัวเอง ก๊อปปี้รายงานจากอินเทอร์เน็ต ติดสินบนตำรวจเพราะขี่มอไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อก ปกปิดความผิดของเพื่อน เห็นแบบนี้แล้วยังจะตอบว่าไม่กันอยู่หรือเปล่า งั้นเรามาดูความหมายที่แท้จริงของเจ้าคำว่าทุจริตนี้เป็นอย่างไรกัน ซึ่งคำว่าทุจริตแท้จริงแล้วหมายถึงการดำเนินการบางอย่างที่หวังประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้องที่กฎหมายระบุต้องรับโทษทั้งมากและน้อย แต่ที่สำคัญผิดศีลธรรม ใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้อง การตัดสินใจที่ส่งผลกระทบความเสียหายต่อส่วนรวม โดยรูปแบบของการทุจริตแบ่งได้เป็น ห้า รูปแบบ นั่นก็คือ หนึ่ง การทุจริตทั่วๆไป ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วทั้งสิ้น โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่น่าเป็นห่วง เพราะพฤติกรรมโกงข้อสอบ ลอกการบ้าน ขโมยเงินเพื่อน รวมถึงการซื้อสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ และอื่นๆอีกมากมาย สอง การทุจริตในระดับท้องถิ่น ที่ผู้บริหารและพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ ยักย้ายถ่ายเทงบประมาณ เงินภาษี ใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ใส่ตน หรือญาติมิตรเพื่อนฝูง สาม การทุจริตในภาคเอกชน เป็นรูปแบบการทุจริตที่พบเห็นได้ทั่วไป เช่นบริษัทเอกชนที่ทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เลี่ยงภาษี หรือการจ่ายเงินสินบน เพื่อให้ได้ความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อกับหน่วยงานของรัฐ สี่ การทุจริตในหน่วยงานราชการ เป็นการทุจริตที่หยั่งรากลึกมากในสังคมไทย คงเคยได้ยินกับข่าว เช่นการซื้อขายตำแหน่ง หรือการร่วมกันทุจริตระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐและเอกชน ในโครงการต่างๆ หรือการรับสินบนจากเอกชน และ ห้า รูปแบบสุดท้าย ก็คือการทุจริตของนักการเมืองระดับชาติ ถือเป็นการทุจริตที่ร้ายแรง และมีมูลค่าความเสียหายสูงมาก เช่นกรณีนักการเมืองออกกฎหมาย หรือนโยบายที่เอื้อประโยชน์เกื้อหนุนแก่นายทุน จนได้เข้ามาควบคุมกิจการของรัฐ และสัมปทานขนาดใหญ่ของประเทศ โอ้โห ทุจริต คำที่น่ารังเกียจนี้ แทรกซึมอยู่ในสังคมไทยอย่างเนียนที่สุด จนถึงขนาดการทุจริตบางประเภท ได้รับการยอมรับอย่างไม่เป็นทางการ ให้เป็นเรื่องธรรมดาไปซะแล้ว โอ้ my god หากยังเป็นอย่างนี้ต่อไป นับวันประเทศไทยก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงทุกวี่ทุกวัน ดังนั้นถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องร่วมมือกันขจัดโกงออกไปให้สิ้นซาก ในครั้งหน้าเราจะมาร่วมหาวิธีการที่จะช่วยขจัดโกงให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยไปด้วยกัน ร่วมกันชม เชียร์ และแชร์ข้อมูลดีๆกับเรากันได้ในตอนต่อไปกับพวกเรา รู้ทันการโกง
จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอการทุจริต เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากรับชมวิดีโอแล้วสรุปได้ไหมเอ่ยว่าการทุจริตคืออะไร เดี๋ยวเรามาสรุปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การทุจริตก็คือการประพฤติชั่ว ประพฤติไม่ดี ไม่ซื่อตรง โกง คดโกง ฉ้อโกง โดยใช้อุบายหรือเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้ โดยชอบด้วยกฎหมาย สำหรับตนเองหรือพวกพ้อง สรุปง่ายๆเลยว่าการทุจริตคือพฤติกรรมที่ไม่ดีและไม่ควรประพฤติปฏิบัตินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการกระทำหรือพฤติกรรมที่แสดงถึงการทุจริตกันเลยว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ยัดเงินใต้โต๊ะ การยัดเงินใต้โต๊ะถือเป็นการทุจริตรูปแบบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่การที่เราเอาเงินไปยัดใส่ไว้ในใต้โต๊ะนะคะ การยัดเงินใต้โต๊ะหมายถึงการที่ใช้เงินหรือเสียยอมเสียเงินเพื่อให้ตนเองเนี่ยได้ประโยชน์ในสิ่งที่ตนเองต้องการนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราอยากสอบเข้าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง แต่เราสอบไม่ได้ เราก็ใช้เงินยัดให้เราได้เข้าเรียนโรงเรียนนั้น นั่นคือการยัดเงินใต้โต๊ะค่ะ หรือการยัดเงินใต้โต๊ะเพื่อให้ได้ที่ทำงานที่ดีๆ สมมุติว่ามีการสอบเข้าทำงานแต่เราสอบไม่ได้ เราก็ใช้เงินยัดเข้าไปเพื่อให้ตนเองได้ไปทำงานในที่ที่เราต้องการนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดมาเลย ตัวอย่างถัดมา การโกงข้อสอบถือเป็นการทุจริตรูปแบบหนึ่งที่เราพบเห็นกันบ่อยครั้งนะคะ นักเรียนเคยโกงข้อสอบกันบ้างไหมคะ เคยจดโพยเข้าไปในห้องสอบเพื่อลอกคำตอบที่ตนเองจดไว้ไหมคะ นี่ก็คือการโกงอย่างหนึ่ง การทุจริตอย่างหนึ่งที่ไม่ควรทำนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดมาเลย ตัวอย่างถัดมานะคะ ติดสินบนเจ้าพนักงาน การติดสินบนเจ้าพนักงานถือเป็นการทุจริตในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเราพบเห็นกันบ่อยครั้งในปัจจุบัน การที่เราติดสินบนเจ้าพนักงานถือเป็นการทำผิดกฎหมายด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นการทุจริตแล้วยังผิดกฎหมายอีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดมาเลย ตัวอย่างถัดมา การซื้อสิทธิ์ขายเสียง คำคำนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลือกตั้ง ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการใช้เงินเพื่อให้ตนเองเนี่ยได้มาในตำแหน่งหน้าที่ที่ตนเองต้องการนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างของการทุจริต ทีนี้หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูซิว่าการทุจริตและจริยธรรมต่างกันอย่างไรไปดูกันค่ะ ความแตกต่างระหว่างจริยธรรมและการทุจริต หลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาของจริยธรรมและการทุจริตไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสองอย่างนี้ต่างกันอย่างไร เราไปดูที่จริยธรรมกันก่อนเลยค่ะ จริยธรรมคือสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติ แสดงออกถึงความถูกต้องดีงาม และเป็นที่ยอมรับของสังคม นี่ก็คือลักษณะของจริยธรรม ทีนี้เรามาดูการทุจริตกันบ้างค่ะ การทุจริตคือพฤติกรรมที่ไม่ดี ไม่ควรประพฤติปฏิบัติ ซึ่งต่างจากจริยธรรม สังเกตไหมคะว่าต่างกันยังไงอะทุจริตคือพฤติกรรมที่ไม่ดี ไม่ควรประพฤติปฏิบัติ แต่จริยธรรมคือสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติและเป็นสิ่งที่ดี ถูกต้องดีงาม ซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิงนั่นเอง ทีนี้หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของจริยธรรมและการทุจริต รู้แล้วว่าสองอย่างนี้ต่างกันยังไง ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเรามีใบงานให้นักเรียนได้ลองทบทวนลองทำกันบ้าง ภาระงานวันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่ห้า ในเอกสารการเรียนที่คุณครูแจกให้ แต่ในเอกสารจะลงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนเขียนการกระทำที่แสดงให้เห็นถึงจริยธรรม และการกระทำที่แสดงให้เห็นถึงการทุจริตอย่างละห้าข้อ การกระทำใดที่เป็นทุจริตนักเรียนก็เขียนห้าข้อ การกระทำใดที่เป็นจริยธรรมนักเรียนก็เขียนทั้งหมดห้าข้อ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหน ให้นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปการเรียนรู้ไปศึกษาทบทวนอีกหนึ่งครั้งได้เลยนะคะ อย่าลืมระบายสีตกแต่งใบงานให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ